สวัสดีครับมาพบกับพี่จัมโบ้เอกันอีกครั้งนะครับกับช่องทีเด็ดบอลเต็งพี่จัมโบ้เอในวันที่ 18 มีนาคม 2564 ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปของพี่จัมโบ้ในครั้งต่อๆไปและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับผมแล้วฝากให้ดูจนจบคลิปนะครับเพราะช่วงท้ายคลิปพี่จัมโบ้จะมีทีเด็ดจากเมืองนอกมาฝากกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าบทวิเคราะห์กันพี่จัมโบ้ก็ต้อง สรุปคู่เมื่อคืนก่อนนะครับที่พี่จัมโบ้ให้ไปนะครับจะเป็น2คู่คู่แรกจะเป็นลาลิก้าลีกสเปนครับ เซบีย่าพบกับเอเช่คู่นี้พี่จัมโบ้ยิงลำแสงให้อยู่ต่อเซบีย่านะครับที่1ลูกนะครับผมเมื่อคืนเซบีย่าชนะไป2-0นะครับอันนี้ก็ชนะไปนะครับผมอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับลาซิโอครับพี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่ให้อยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่ราคาลูกครึ่งครับคู่นี้ก็บาเยิร์นชนะไป2-1คู่นี้ก็แพ้ไปนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่พี่จัมโบ้ไม่ได้ทำอยู่ในคลิปแต่เป็นทีเด็ดมัดรวมนะครับในกลุ่มVIP ของพี่จัมโบ้นะครับพี่จัมโบ้นะครับให้คู่ระหว่างวีคอมวันเดอร์เลอร์กับบาร์นสลีย์นะครับคู่นี้พี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่ให้อยู่ รองบาร์นสลีย์อยู่ที่บาร์นสลีย์นะครับผมคู่นี้บาร์นสลีย์ก็ชนะไปนะครับผม1-3นะครับ ก็เมื่อวานให้ไปทั้งหมด3คู่ก็เข้าไป2ครับนะครับและแพ้ไป1ทีนี้เรามาเข้าที่บทวิเคราะห์กันก่อนที่จะเข้าที่บทวิเคราะห์พี่จัมโบ้ขอฝากก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้จะมีเพจ Facebook ของพี่จัมโบ้นะครับแล้วก็ YouTube ที่พี่จัมโบ้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็น สำรองนะครับเผื่อช่อง YouTube หลักของพี่จัมโบ้นั้นมีปัญหานะครับเข้าชมไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้เปิดให้ดูก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเพจ Facebook ของพี่จัมโบ้นะครับทีเด็ดบอลจัมโบ้เอข้างในพี่จัมโบ้ก็จะมีลงคลิปลงเนี่ยนี่ครับเห็นไหมทีเด็ดเมื่อวานที่พี่จัมโบ้ให้ไปนะครับผมแล้วก็จะมีคลิปต่างๆนะครับแล้วก็จะมีคลิปของพี่จัมโบ้ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube ก็คือช่องนี้นะครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้ขอปิดนี่กับมันบังนะครับนี่ครับ ใช้ชื่อว่าทีเด็ดบอลจัมโบ้เอ V1 นะครับผมนะครับถ้าใคร เข้าไป YouTube หลักของพี่จัมโบ้แล้วหาไม่เจอนะครับผมก็ลองเข้ามาที่ตรงนี้ดูครับก็จะเป็นคลิปนะครับถ้ามีปัญหาพี่จัมโบ้ก็จะเอาคลิปมาลงที่ช่องนี้ด้วยเหมือนกันแล้วฝาก3เซียนด้วยวันนี้ขอฝาก3เซียนด้วยนะครับผมเซียนท่านแรกนะครับผมช่อง YouTube 3 ช่องนะครับท่านแรกก็คือ ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งครับตอนนี้ก็โอ้โหร้อนแรงมากนะครับผมก็บอกเลยว่าลองติดตามกันชมครับฝากไว้ด้วยกันละกันนะครับผมให้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เขาด้วยนะครับผมท่านที่2ก็คือน้องอิงดาวครับผมคนนี้นี่เป็น น้องผู้หญิงที่น่ารักนะครับผมแหมวิเคราะห์บอลได้ ได้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับนี่ครับเขาก็จะมีลงเอาไว้ตามนี้นะครับผมแล้วก็ท่านที่3นะครับผมช่อง YouTube ช่องที่3ก็คือ เอทีเด็ดอัคคีนะครับผมท่านนี้ก็โอ้โหบอลสูงต่ำนี่ให้กันสนุกสนานเลยครับอยู่ในเพดานบวกนะครับผมก็ต้องฝากติดตามเซียนสามท่านนี้ด้วยนะครับผมทีนี้เราก็ไปที่บทวิเคราะห์ของพี่จัมโบ้กันดีกว่าครับซึ่งคู่แรกนั้นที่พี่จัมโบ้ให้ไว้วันนี้นะครับจะเป็นคู่ฟุตบอลรัสเซียนครับพรีเมียร์ลีกซึ่งพี่จัมโบ้บอกเลยว่าพี่จัมโบ้ไม่เคยให้เลยครับผม บอลรัสเซียนะครับซึ่งแต่คืนนี้เนี่ยพี่จัมโบ้ดูแลราคาน้ำแล้วก็ดูจากฟอร์มนะมันน่าจะ เป็นไป เอาง่ายๆว่ามันน่าจะโอเคนะครับผมก็เลยเอามาให้ทุกคนเอาบทวิเคราะห์มาให้ทุกคนฟังกันนะครับผมซึ่งคู่จะเป็นคู่ระหว่างคราสโนดาครับอันดับที่9ของตารางครับจะพบกับดินาโม มอสโกครับอันดับที่8ของตารางนะครับคู่นี้เนี่ยดินาโมมอสโก ไม่ใช่ครับคราสโนดานะจะต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งหรือปปนะคู่นี้จะเตะกันในเวลา 3:00 ของค่ำคืนนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อก็มาดูราคาบอลไหลกันก่อนนะครับผมซึ่งคู่นี้เนี่ยนี่เลยครับเดี๋ยวขีดให้ดู นี่ครับ FC คราสโนดากับดินาโมมอสโกนะครับผม คู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาล่วงหน้านะครับผมที่ปปครับ ราคาปัจจุบันก็ยังปปอยู่นะครับแต่ถ้าอยู่ต่อน้ำมีการไหลขึ้นนะครับผมทีนี้เราก็ไปดูราคาเมืองนอกที่เขาเปิดมากันก่อนดีกว่าครับซึ่งราคาเมืองนอกนั้นที่เขาเปิดมานะครับของเบ็ด365ตรงนี้เนี่ยราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาก็ยังเป็นราคาเสมอควบครึ่งอยู่หรือปปนะครับผมราคาน้ำก็ยังอยู่คงที่ครับนะครับถ้าอยู่ต่อจะได้น้ำอยู่ 0.95 ครับแต่ถ้าอยู่รองนะครับก็จะได้น้ำอยู่ 0.90 ครับ แล้วก็เรามาดูราคาพูกันครับราคาพู1คูณ2นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับราคาพู1คูณ2นั้น เบ็ด365เปิดมานะครับผมราคาน้ำมีการไหลลงเล็กน้อยนะครับถ้าอยู่ต่อเจ้าบ้านจะได้น้ำอยู่ 2.00 ครับปัจจุบันนะครับไหลลงมาจาก 2.25 ครับแล้วก็ ทายว่าเสมอก็คือคูณนะครับผมช่องที่2ก็น้ำคงที่ครับ 3.25 ครับแล้วถ้า ทายว่าทีมเยือนชนะนะครับผมก็คือ2นะครับน้ำมีการไหลลงครับจาก 3.20 เป็นไหลขึ้นครับจาก 3.20 เป็น 3.30 นะครับผมแล้วก็สูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับผมน้ำ ถ้าอยู่ต่อนะครับน้ำไหลอยู่สูงครับน้ำไหลขึ้นครับจาก 0.93 เป็น 0.98 นะครับแต่ถ้าอยู่รองอยู่ต่ำ <laughs> ขออภัยนะครับพี่จัมโบ้พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยถ้าอยู่ต่ำนะครับผมจากน้ำ 0.93 ครับไหลลงเหลือ 0.88 นะครับผมทีนี้เราไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับซึ่งจะพี่จัมโบ้ก็จะเข้าไปดูของ ตรงนี้ครับ i99th ครับนี่ที่พี่จัมโบ้ขึ้นโลโก้ให้ดูนะครับ i99th นะครับผมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พี่จัมโบ้ก็จะเข้าไปดูที่ด้านหลังเดี๋ยวลงมาด้านล่างกันก่อนนะครับมาดูคู่ นี่เลยครับผม คู่นี้ครับนี่ครับพี่จัมโบ้ก็จะมาดูด้านหลังตรงนี้นะครับที่กราฟ ในช่องสี่เหลี่ยมนี่เลยครับผมนี่ช่องนี้เลยนะครับผมนี่ตามนี้นะครับผม ทีนี้เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมซึ่งนะครับเขาแจ้งมาว่า คราสโนดานะครับผม เปอร์เซ็นต์ชนะนะครับ ที่ในบ้านเนี่ยมี 42% ครับเปอร์เซ็นต์เสมอ 28% นะครับผมแล้ว มอสโกนะครับไดนาโมมอสโกจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 30% ครับและฟอร์มการเล่น 7 นัดหลังสุดนะครับผม คราสโนดานั้นชนะ 2 ครับ เสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 ครับส่วน ของไดนาโมมอสโกนะครับผมชนะ ไป 6 ครับแพ้ไป 1 ครับ เราก็ลงมาดู ก็จะมีฟอร์ม 6 นัดหลังสุดที่เขาเจอกันนะครับก็คือตามนี้เลยแล้วก็ 2 นัดหลังสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไดนาโม มอสโกเนี่ยชนะมา 2 นัดรวดเลยนะครับด้วยสกอร์2ประตูต่อ0ทั้ง 2 นัดนะครับผมแล้วด้านล่างก็จะมีสถิติ 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมว่าไปเจอใครมาบ้างและเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมทีนี้เราลงมาดูตารางคะแนนกันดีกว่าครับซึ่งไดนาโมมอสโกนั้นอยู่อันดับ 8 ครับแข่งไป 22 นัดชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับทำได้ 29 เสียไป 24 มี 36 คะแนนครับส่วนคาสโนดานะครับผมแข่งไป 22 นัดเท่ากันนะครับชนะ 10 เสมอ 4 ครับแพ้ไป 8 นะครับมี 34 คะแนน ซึ่งดูจากตรงนี้สูสีกันมากนะครับผมทีนี้เราไปดูที่หน้า i99th กันดีกว่าครับซึ่งหน้า i99th นั้น นะครับผม เขาเปิดมานะครับราคา ปัจจุบันนะครับตอนนี้ราคาหลักเขาเปิดให้คาสโนดานะครับต่ออยู่ที่ปปครับหรือเสมอควบครึ่งครับก็คือตรงนี้ครับนี่ที่พี่จัมโบ้ตีตารางไว้นะครับถ้าอยู่ต่อนะครับผม วาง100ครับจะได้98ครับ แต่ถ้าอยู่รองวาง100จะได้95ราคา over under ก็คือราคาสูงต่ำที่2ลูกครึ่งครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม วาง100นะครับอยู่สูงวาง100นะครับจะได้99ครับ แต่ถ้าอยู่ต่ำวาง100จะได้92ซึ่งเกมนี้มองว่า น่าจะมีการทำประตูกันทั้ง2ทีมเพราะเป็นน้ำดำทั้งสองฝั่งแต่ก็คือน้ำดำฝั่งสูงเนี่ยก็เกือบที่จะ ได้เต็มเสียเต็มแล้วนะครับซึ่งเกมนี้พี่จัมโบ้เอมองอย่างนี้ครับว่าอาจจะมีประตูน้อยนะครับเพราะว่าต่ำเขาจ่ายอยู่แค่ 0.92 เท่านั้นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูราคา แฮนดี้ ราคาพูกันครับซึ่งราคาพูนั้นตอนนี้เนี่ยหน้าเว็บที่เขาเปิดมานะครับผมนี่ครับ ถ้าทายว่าเจ้าบ้านชนะนะครับวางร้อยจะได้ 2.25 ครับ แต่ถ้าบรรทัดที่2นะครับทายว่าทีมเยือนชนะนะครับผม วางร้อยนะครับผม จะได้ 2.98 นะครับบรรทัดที่3ถ้าทายว่าเสมอนะครับหรือคูณนะครับวางร้อยจะได้ 3.35 ครับ นะครับผมตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอมองว่าเกมสูสีกันมากครับเพราะว่าราคาทั้ง3ราคาตรงนี้เนี่ย มันไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ครับ ดูแล้วมันไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับ เกมนี้พี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่ครับให้อยู่รองครับ ดินาโมมอสโกครับ ที่ราคาครึ่งลูกครับนี่เลยนะครับผม อยู่รองดินาโมมอสโกนะครับผมที่ราคาครึ่งลูกครับพี่จัมโบ้บอกก่อนว่าที่พี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เท่านั้นนะครับผมใครมีความคิดเห็นต่างสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เรามาแบ่งปันทัศนคติกันครับเพื่อจะให้ท่านอื่นๆที่เข้ามาชมคลิปนั้นจะได้มีแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับแล้วพี่จัมโบ้บอกเลยว่าพี่จัมโบ้ดูค่าน้ำตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับผมดูค่าน้ำแต่ก่อนเที่ยงนะครับซึ่งค่าน้ำนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มันก็จะมีผลว่ามองมันจะมี ผลในการที่จะตัดสินใจว่าเราจะอยู่ทีมไหนนะครับเพราะน้ำมันมีการไหลแล้วมันจะมีการแจ้งในตัวมันเองว่า โต๊ะนั้นจะอิงอยู่ทางไหนนะครับผมตรงนี้เนี่ยยังไงพี่จัมโบ้นะครับฝากให้ดูค่าน้ำก่อนการทายผลนะครับผม สโลแกนพี่จัมโบ้ก็คือค่าน้ำเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนครับตรงนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เจอประจำครับแม่งค่าน้ำเปลี่ยนเนี่ยอย่าง คู่เมื่อวานนี้ครับผมระหว่างบาเยิร์นนั้นมีการไหลกันเล็กน้อยครับทำให้ กลายเป็นว่าก็เมื่อคืนก็ชนะไปแต่บาเยิร์นชนะไปแต่ชนะไม่ขาดครับ นะครับผมตรงนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องฝากดูด้วยนะครับผมค่าน้ำก่อนการ เตะทุกครั้งนะครับผมก่อนการวางนะครับยังไงฝากดูค่าน้ำด้วยแล้วพี่จัมโบ้ขอฝากกลุ่ม LINE VIP ของพี่จัมโบ้ด้วยครับซึ่งกลุ่ม LINE VIP ของพี่จัมโบ้จะมีอยู่2กลุ่มหลักๆนะครับผมใครสนใจที่อยากจะเข้า กลุ่ม VIP ของพี่จัมโบ้นะครับเข้าไปที่ LINE เลยครับผมนี่ครับจากที่พี่จัมโบ้ทำลูกศรนะครับผมเข้าไปที่ LINE แล้วพิมพ์คำว่า @i99th ครับ @i99th นะครับผมซึ่งพี่เข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยครับว่าจะเข้ากลุ่มจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ากลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม VIP กีฬาครับซึ่งจะมีเซียนหลายท่านที่คอยให้ทีเด็ดกันอยู่ข้างในนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็น กลุ่มคาสิโนครับซึ่งจะมีเซียนหลายท่านเหมือนกันครับที่คอยผลัดเปลี่ยนดูแลกันอยู่ข้างในนะครับแล้วมีการนำเล่นด้วยนะครับผมตรงนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะครับผมบอกเลยว่าทั้ง2ห้องอยู่ในเพดานบวกกันทั้ง2ห้องนะครับเข้าไปสอบถามแอดมินกันได้เลยครับผมเข้าไปที่ไลน์และพิมพ์คำว่า @i99th ครับแล้วอย่าลืมแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับผมยังไงฝากแจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับถ้าเข้าไปสอบถามแล้วนะครับผมพี่จัมโบ้บอกเลยเพราะไม่นั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่จัมโบ้เอไม่ทำงานนะครับผมยังไงฝากด้วยกันละกันนะครับทีนี้เราไปที่คู่ที่2กันต่อเลยครับซึ่งคู่ที่2นั้นนะครับผมจะเป็นคู่ระหว่างนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรป้าลีกครับเป็นคู่ระหว่าง เอซีมิลานอันดับ2ของตาราง อิตาลีครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ2เช่นเดียวกันครับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับคู่นี้เนี่ยเขาให้แมนยูต่อที่ราคาปอปอครับคู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้ครับทีนี้เราไปดูราคาไหลกันก่อนดีกว่าครับซึ่งราคาบอลไหลนั้นเขาเปิดมานะครับ อยู่ไหนเอ่ย คู่ นี่ครับผม นี่ครับก็เนี่ยเปิดราคาปอปอมาครับทั้งสองก่อนหน้าแล้วก็ราคาปัจจุบันนะครับแล้ว น้ำมีการไหล ลงไหลขึ้นเล็กน้อยนะครับจากที่เห็นตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราไปดูที่ราคาเมืองนอกกันก่อนดีกว่าครับว่าเขาเปิดมาเป็นอย่างไรกันบ้างคู่นี้นะครับราคาเมืองนอกของเบ็ด365นะครับที่เขาเปิดมานะครับราคาแฮนดี้แคปนะครับผม เป็นราคาปอปอเช่นเดิมครับไม่มีการไหลแต่ว่าน้ำมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าอยู่ ต่อนะครับผม อยู่ต่อนะครับจากน้ำ 0.90 ตอนนี้จะไหลลงมาเหลือ 0.88 ไหลลงมาเล็กน้อยนะครับผมส่วนถ้าอยู่รองนะครับผมเจ้าบ้านนะครับจากน้ำ นะครับ 0.95 จะไหลขึ้นครับเป็นน้ำ 0.98 ครับก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ราคา over under นะครับที่2ลูกครึ่งก็ คงที่ครับและน้ำมีการไหลเล็กน้อยนะครับผมถ้าอยู่ต่ำนะครับผมจากน้ำ 0.90 จะได้น้ำเพิ่มขึ้นมาเป็น 0.93 ครับแล้วก็ถ้าอยู่สูงนะครับจากน้ำ 0.95 ครับ ก็จะไหลลงครับเหลือ 0.93 แล้วก็ราคาพูทีนี้เรามาดูที่ราคาพูกันนะครับผมนี่ครับ1คูณ2ก็คือ1ทายว่าเจ้าบ้านชนะ2ทายว่าทีมเยือนนะครับคูณก็คือทายว่าเสมอเดี๋ยวพี่จัมโบ้ขีดให้ดูราคาน้ำถ้าทายว่าเจ้าบ้านชนะยังคงที่ครับ 3.30 นะครับผมแต่ถ้าทายว่าเสมอน้ำมีการไหลขึ้นครับ คูณครับจาก 3.30 เป็น 3.40 แล้วก็ถ้าทายว่าทีมเยือนชนะนะครับน้ำยังคงที่ครับได้น้ำ 2.20 นะครับผมทีนี้เราไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมที่หน้า i99 กันดีกว่าครับ นะครับผมเดี๋ยวพี่จัมโบ้เลื่อนขึ้นไปดูนิดนึง นะครับผมอยู่นี่นะครับผมนี่เลยพี่จัมโบ้ กดเข้าไปดูเลยครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ชนะของ เอซี มิลานในบ้านมี 29% ครับ นี่คือทีมเจ้าบ้านครับ นะครับผมแล้วก็ เสมอมีเปอร์เซ็นต์เสมออยู่ที่ 28% แล้วก็ทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเจ้าผีแดงนะครับผมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 43% ครับฟอร์มการเล่น 7 นัดหลังสุดนะครับมิลานชนะ 2 ครับเสมอ 3 แล้วแพ้ไป 2 นะครับผมซึ่ง 3 นัดล่าสุดก็แพ้เสมอแล้วก็ชนะมาส่วนผีแดงนะครับผมชนะ 3 ครับเสมอ 4 ซึ่ง 3 นัดหลังสุดก็คือชนะเสมอแล้วก็ชนะมานะครับทีนี้เราลงไปดูด้านล่างกันก่อนนะครับผมซึ่งฟอร์ม 6 นัดหลังสุดที่เขาเจอกันนะครับผมดูจากสถิติแล้วแมนยูสถิติดีกว่าครับ นะครับผมเราดูจากตรงนี้นะครับผมซึ่งนัดล่าสุดนั้นที่เขาเจอกันในแชมเปี้ยนลีกในบ้านแมนยูนั้นเสมอกันมา 1-1 นะครับผมแล้วก็จะมีฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมที่ไปแข่งมาว่าสถิติเป็นอย่างไรกันบ้างเราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับทีนี้เรากลับไปดูที่ หน้า i99 กันครับ ซึ่งหน้า i99 นั้นตอนนี้นะครับผมราคาหลักที่เขาเปิดมานะครับผม ให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ราคาปปครับหรือเสมอควบครึ่งครับวาง100นะครับผมจะได้94ครับ แต่ถ้าอยู่รองนะครับวาง100จะได้99ก็เกือบได้เต็มเสียเต็มครับผมแล้ว over under อยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งครับนี่ครับ ถ้าอยู่สูงวาง100จะได้97ครับถ้าอยู่ต่ำวาง100จะได้94ซึ่งเป็นน้ำดำทั้งคู่นะครับผมแต่เกมนี้พี่จัมโบ้เอมองแล้วเนี่ย ราคาน้ำตรงนี้มันก็นะครับดูแล้วทั้ง2ทีมมีโอกาสทำประตูทั้งคู่ นะครับผมแล้วครึ่งแรกก็ราคาที่1ลูกก็เป็นน้ำดำทั้งคู่เหมือนกันที่ราคาสูงต่ำนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ราคาพูลก่อนครับซึ่งราคาพูลต้องบอกก่อนว่าหน้าเว็บนะครับมีคนเข้ามาถามพี่จัมโบ้หลายคนมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับหน้าราคาที่เราพูดกันคือ1คูณ2นะครับซึ่งบรรทัดแรกเจ้าบ้านนะครับตรงนี้เลยนะครับผมถ้าทายว่าเจ้าบ้านชนะนะครับผม จะได้น้ำอยู่นะครับ 1.30 ครับ บรรทัดที่2ครับนี่จะสลับกันตรงนี้นะครับผมบรรทัดที่2นะครับทายว่าทีมเยือนชนะจะได้น้ำอยู่ 2.21 ครับแล้วก็บรรทัดที่3นะครับถ้าทายว่าเสมอนะครับก็คือคูณจะได้น้ำอยู่ 3.40 ครับ นะครับผมเกมนี้พี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่เลยก็แล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ นะครับผมให้อยู่ครับ ให้อยู่ต่อที่แมนเชสเตอร์นะครับผมที่ราคาปปครับ ให้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ที่ราคาปปนะครับผมหรือเสมอควบครึ่งครับนะครับพี่จัมโบ้ก็ต้องออกตัวอีกครั้งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เท่านั้นนะครับใครมีความคิดเห็นต่างก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นๆในการตัดสินใจนะครับผม ทีนี้เราไปที่นี่กันก่อนเลยดีกว่าครับเดี๋ยวพี่จัมโบ้เอลืมนะครับเป็นทีเด็ดของเมืองนอกนะครับผมว่าเขาให้อะไรมานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยฟุตบอล Bet of the Day นะครับเขาให้มาก็คือว่า เป็นคู่อาร์เซนอลครับ กับ โอลิมเปียกอสนะครับผมซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้ง2ทีมจะทำประตูกันทั้งคู่ครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมองแล้วเนี่ยสกอร์สูงน่าจะมีครับนะครับเพราะเขาบอกว่าทั้ง2ทีมนะครับจะทำสกอร์กันทั้งคู่นะครับผม ทีนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอสรุปนะครับผมสรุปที่พี่จัมโบ้ให้วันนี้นะครับให้มา2คู่นะครับคู่แรกพี่จัมโบ้ยิงลำแสงใส่นะครับผมให้อยู่ไดนาโมมอสโกครับที่ รองนะครับผมอยู่รองไดนาโมมอสโกที่ราคาครึ่งลูกครับแล้วก็ ยิงลำแสงใส่ให้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมที่ราคาปปหรือเสมอควบครึ่งนะครับผมยังไงแล้วพี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากไว้ก่อนนะครับผมว่าค่าน้ำเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแล้วยังไงให้ศึกษาราคาน้ำก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับผม วันนี้พี่จัมโบ้ต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ